สวัสดีครับ อ่าสวัสดีนะครับ สำหรับ ท่านที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะครับนี่เป็นคลิปแรกที่ผมทำขึ้นมาเพื่อ เอ่อ ให้เข้ากับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับโรคระบาดซึ่งเราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับนักเรียนและก็ ประชาชนทั่วไปท่านที่สนใจ เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับ เรื่อง ศิลปะบ้างนะครับแล้วก็เรื่องทั่วๆไปนะครับก็มีหลายเรื่องที่เราจะได้คุยกันวันนี้เป็นคลิปแรกผมนายหนึ่งนะครับหรือว่านายพงษ์ภักดีสังเมียน ก็อยากทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่า อันนี้ไม่ได้ลองทำดูนะครับเผื่อท่านจะได้ สาระบ้างไม่ไม่มีสาระบ้าง ก็ลองดูนะครับเอาเท่าที่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะ เริ่มกันที่เรื่องเกี่ยวกับทัศนธาตุนะครับจะให้ความรู้เกี่ยวกับทัศนธาตุ นะครับในวิชาศิลปะนะครับใช้ได้ทั้งประถมและมัธยม นะครับเพื่อให้ลองไปศึกษาดูทั้งนักเรียนและก็ ท่านที่สนใจ เดี๋ยวก็ลองไป ดูนะครับไปลองทำดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ลองดูกัน โอเคนะครับพร้อมแล้วสำหรับทัศนธาตุนะครับก็ประกอบไปด้วย คือส่วนประกอบที่จะทำให้เกิดงาน ศิลปะนะครับ ก็ มี อยู่ในโครงสร้างหลักของทุกวิชานะครับเกี่ยวกับศิลปะ นะครับ แล้วก็อันที่หนึ่งนะครับก็คือจุดนะครับเดี๋ยวเราลงมาจุดนะครับให้นักเรียนดูกันเลย นะครับอ่าจุดนะครับ จุดหรือ point นะครับจุดก็คือทัศนธาตุเบื้องต้นนะครับไม่มีมิติ นะครับไม่มีความกว้างความยาวความลึก อ่า แต่จุดมีความสำคัญนะครับจุดหลายๆจุดเนี่ย เมื่อเรียงต่อกันก็จะได้เป็นเส้นมาซึ่งเส้นเนี่ยสำคัญมากในทัศนธาตุนะครับ ก่อนที่เราจะฝึกวาดรูปกันนะครับเราก็ ฝึกจุดกันก่อนนะครับจุดหลายๆจุดนะครับเดี๋ยวนักเรียนลองจุดดูนะครับหรือท่านที่สนใจก็จุดตามเข้าไป นะครับเราลอง อ่า นี่กรอบสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จุด ฝึกจุดให้เต็มพื้นที่นะครับ อ่าจุดไปบ้างนะครับปากกาชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับก็พยายามดูไปนะครับ อ่า ฝึกจุดให้ชำนาญนะครับ ทัศนธาตุอันที่สองนะครับก็เป็นเส้นนะครับเส้นที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือเส้น ตรงแนวตั้งนะครับเส้นตรง แนวนอนครับแล้วก็ เส้นโค้งนะครับอันนี้เราเรียกว่าโค้งคว่ำนะครับแล้วก็มีโค้งหายนะครับ ก็เหมือนกับกะลามะพร้าวนะครับโค้งคว่ำนี่ก็คือ กะลาที่คว่ำอยู่นะครับ ส่วนโค้งหายก็ เหมือนกับว่าเรา เขาบอกว่าคนที่ชอบเส้นโค้งคว่ำนี่จะเป็นคนที่มีความนอบน้อมถ่อมตนนะครับมีความเคารพผู้อื่นส่วนโค้งหายเนี่ย เป็นคนเปิดเผยจริงใจนะครับ ทีนี้มีอะไรอีกนะครับเส้นเส้นหยักฟันปลานะครับ เราจะเรียกชอบเรียกว่าเส้นซิกแซกนะครับจริงๆมันก็คือเส้นหยักนี่เองเพราะเส้นหยักมันมีหลายแบบนะครับเส้นหยัก อ่าเส้นหยักเกี่ยวคลื่นนะครับ เส้น อ่าเขาเรียกว่าเส้นหยักเลยนะครับ หรือสุดท้ายก็พวกเส้นอิสระหรือเส้นขดเนี่ยครับ เส้นขด เหมือนลายฝ่ามือของเรานะครับหรือเส้นอิสระเส้นอิสระเนี่ย ไม่ไม่กำหนดตายตัวนะครับเราจะทำเป็นรูปแบบใดก็ได้นะครับ ให้มีความอิสระนะครับแล้วแต่ นะครับ เขาบอกว่า เส้นในแต่ละเส้นก็จะมีความหมายของมันนะครับ เส้นหลายๆเส้นเนี่ยเหมือนเส้นเนี่ยเอามาต่อกัน นักเรียนที่ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่หรือใครที่ดูคลิปนี้อยู่ลองลองตอบดูว่าถ้าเราเอาเส้นมาต่อกันนี้จะเกิดเป็นอะไรขึ้นมานะครับถ้าเอาเส้นมาเชื่อมต่อกัน ลองตอบในใจนะครับลองตอบดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนึ่งจะเฉลยนะครับเดี๋ยวครูจะเฉลย ก็จะได้เป็นรูปร่างขึ้นมานั่นเองนะครับก็จะได้เป็นรูปร่างซึ่งมันก็จะอยู่ในในหัวข้อ ถัดไปนะครับเป็นรูปร่างต่างๆโดยใช้เส้นขึ้นมาต่อนะครับ เส้นก็มีทิศทางของมันมีเส้นเส้นตรงแล้วแต่นะครับว่าเป็น เราก็จะเฉียงไปทางไหนพยายามอย่าใช้ไม้บรรทัดนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนฝึก อย่างละเส้นนะครับคนที่ดูคลิปนี้แล้วลองฝึกดูนะครับสักประมาณ สิบยี่สิบเส้นนะครับลองใช้ ใช้ดินสอลากนะครับใช้ดินสอลากดูนะครับ เส้นตรงแนวตั้งสักสิบนะครับเส้นตรงแนวนอนสักสิบ แนวเฉียงสิบนะครับแล้วก็เส้นหยักต่างๆเนี่ยเอาอย่างละสิบนะครับแล้วก็ค่อยเอามาดูกัน รูปร่าง นะครับรูปร่างก็คือ ส่วนหนึ่ง ในในทัศนศิลป์นะครับในทัศนศิลป์แต่ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นหัวข้อนะครับไม่ได้เป็นหัวข้อเป็นแค่ส่วน ส่วนรายละเอียดในการใช้เส้นนั่นเองเช่นยกตัวอย่างนะครับ เฮ้ยปากกา <laughs> ปากกาไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อย นะครับเช่น เส้นเนี่ยเส้นโค้งนะครับเส้นโค้ง ก็จะทำให้เกิดรูปร่างอ่าเป็นรูปร่างกลมขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนดูนะครับหรือแม้แต่เส้นเส้นตรงแนวเฉียงนะครับเส้นตรงแนวเฉียง ตามทิศทางเส้นนะครับก็จะเกิดเป็นรูปร่างขึ้นมารูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ใช้เส้นนะครับอ่า ต่อไปเรื่อยๆ หรือช่วยเพิ่มนะครับช่วยเพิ่มขอบเขตให้เกิดความเบนราบหรือว่าความหนาของรูปรูปร่างรูปทรงนั่นเองรูปรูปทรงนั่นเองนะครับเช่นยกตัวอย่างเนี่ยเราวาดรูปร่าง อาจจะดูเลอะเทอะไปหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่เส้นครับเพื่อเพิ่มความหนาให้มัน ก็จะดูมีมิติขึ้นมานะครับจะดูมีความเป็นรูปทรงขึ้นมา ได้หมดนะครับ อ่าสี่เหลี่ยม เดี๋ยวให้พวกเราลองฝึกดูนะครับฝึกดูนะครับลองฝึกทำดูในกระดาษ เอ สี่ นะครับ เห็นไหมครับก็จะเกิดเป็นกล่องขึ้นมาเป็น หรือแม้แต่สามเหลี่ยมนะครับ ใช้เส้นหมดเลยนะครับ อ่า ทีนี้ พอเส้นอิสระเนี่ยมันก็จะได้เป็นหลายๆอย่างขึ้นมาเช่น เนี่ยเราก็เอามาต่อกันเป็นใบไม้นะครับ เห็นไหมครับเราเริ่มจากเกิดรูปร่างโดยการใช้เส้นมาต่อกันนั่นเองนะครับ เส้นทีนี้เราก็กำหนดทิศทางของเส้นได้ นะครับเช่นการเคลื่อนไหวของคนนะครับ แนวเฉียงนี่เป็นรูปรูปร่าง เป็นเส้นอิสระนะครับ แต่ถ้าดูดีๆเห็นไหมครับ เราใช้เส้นเฉียงถ้าคนยืนตรงเนี่ยเราก็ใช้เส้นตรง ถูกไหมครับ อ่า เอาให้เราเราลองฝึกดูนะครับฝึกรูปร่างดูนะครับฝึกรูปร่างสักอย่างละ ห้ารูปร่าง ครับลองฝึกดูเอาฝึกทำตามไปนะครับ ต่อไปก็คือทัศนศิลป์ตัวที่สามนะครับก็คือโทนหรือน้ำหนักนั่นเองนะครับ น้ำหนักก็คือ ระดับความอ่อนแก่ของสีดำหรือสีอื่นๆนะครับก็ทำให้เกิดเป็นแสงเป็นเงาขึ้นมานะครับน้ำหนัก ดูนะครับเราจะลองด้วยการวงกลมนะครับเดี๋ยวจะลองให้นักเรียนดูนะครับให้ทุกคนดูแล้วกำหนดแสงนะครับกำหนดแสงขึ้นมานะครับสมมติว่านี่คือแสงของดวงอาทิตย์ อ่าเพราะฉะนั้นส่วนที่โดนแสงเนี่ยนักเรียนมาร์กไว้ก่อนเลยว่ามันต้องสว่างแน่นะครับแล้วก็แบ่งเป็นสามระดับนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้อันนี้แค่ ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง แค่ให้รู้แสงนะครับ น้ำหนักมือนะครับ ค่อยๆไล่ เห็นไหมครับ ส่วนที่ อ่า ส่วนที่โดนแสงก็จะสว่างแล้วก็ค่อยๆมืด อ่าแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็กะดูว่ามันจะ อ่าแสงเข้าทางนี้นะครับแสงเข้าทางนี้เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะสว่างนะครับนี่คือการไล่น้ำหนักนะครับเข้มแล้วก็ค่อยปล่อยมือนะครับอ่อนแล้วก็อ่อนที่สุด ถ้าเกิดเป็นวัตถุนะครับเราก็จะเพิ่มเงาของตัววัตถุได้นะครับ โดยทิศทาง ของมันนะครับเพิ่ม เงาให้กับตัววัตถุได้ อ่าลองเพิ่มเงาดูนะครับเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวลองฝึกดูนะครับลองฝึกการ แสงเข้าทางไหนนะครับ ฝึกเป็นหลายๆแบบนะครับเอากลมก่อนแล้วก็ ค่อยดูเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ เอาสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนี่ง่ายเลยเราแบ่งเป็นสามระดับเลยนะครับเราสมมุติว่าให้แสงเข้ามาสัก ด้านด้านนี้เลยนะครับด้านข้างไปเลย นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ปล่อยขาวไปเลยนะครับ ส่วนนี้อยู่ตรงข้ามแน่นอน เข้มไปเลย อันนี้ให้นักเรียนเราดูและส่วนนี้อาจจะ เทาๆนะครับเพราะว่าเป็นอยู่ในโดนแสงบ้างนิดหน่อยนะครับโดนแสงบ้างนิดหน่อย นะครับ อ้าว งั้นเงาเงาจะเอียงไปทางนี้นะครับพอโดน อ่าเราก็จะเอียงไปทางนี้ อ้าวลองฝึกดูนะครับลองฝึกดู ทัศนธาตุตัวต่อไปนะครับที่ผมจะให้ดูก็คือพื้นผิวนะครับพื้นผิวก็คือลักษณะภายนอก อ่าเหมือนผิวหนังของพวกเราเนี่ยครับก็คือสามารถที่จะสัมผัสได้นะครับจับต้องได้แล้วก็มองเห็นด้วยตาและรู้สึกได้เมื่อเราสัมผัสว่าลักษณะของพื้นผิวเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น ตัวตัวกระป๋องกาวเนี่ยก็จะเป็นพื้นผิวที่เรียบนะครับแล้วก็มีความแข็งอยู่ นะครับมันวาวเขาเรียกว่ามันวาวนะครับ แล้วก็ นี่เป็นพื้นผิวที่สัมผัส อ่อนนุ่มนะครับเป็นพื้นผิวของผ้าทีนี้การที่จะทดสอบ ว่า สร้างงานศิลปะให้เกิดพื้นผิวหรือ texture ได้เนี่ย ก็จะมีวิธีทำแบบหลายแบบแต่ว่าวิธีที่จะให้พวกเรา ได้ไปฝึกทำให้นักเรียนไปฝึกทำมานะครับก็คือใช้วิธีพื้นพื้นที่สุดเลยนะครับก็คือให้พวกเรานำกระดาษเนี่ยเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะครับ อ่ากระดาษ เอ สี่ สักแผ่นหนึ่ง นะครับ กระดาษ เอ สี่ แล้วไปหาพื้นผิวที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับนี่ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยพื้นผิวตรงนี้นะครับเป็น อ่าฝาลำโพงก็จะเห็นว่าเป็นพื้นผิวที่มีรูเดี๋ยวนักเรียนลองฝึกนะครับโดยใช้ กระดาษ เอ สี่ เนี่ยแล้วก็ลอง ขูดลงไปนะครับโดยใช้ เห็นไหมครับโดยใช้ ดินสอหรือสีไม้นะครับขูดลงไป เกิดเป็นพื้นผิวขึ้นมานะครับในงานศิลปะเราสามารถที่จะใช้ ใช้สร้างงาน ศิลปะได้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีพื้นผิวเกิดขึ้นมาแล้วเป็นพื้นผิวของตัวลำโพง พอเราลองฝึกสร้างมาสักสี่ห้าชิ้นนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาดูกัน นะครับ เทคนิคก็คือเหมือนที่เราเคยเล่นนะครับใช้เหรียญบาทก็ได้นะครับใช้เหรียญสิบบาทเหรียญบาทนะครับ เจออะไรที่เป็นพื้นผิวเราลองเอาไปดูนะครับเอากระดาษไปลองแล้วก็ขูดนะครับให้เกิดเป็น พื้นผิวขึ้นมาเพื่อสร้างงานศิลปะนะครับเดี๋ยวลองไปทำดู ต่อไปก็คือทัศนธาตุตัวสุดท้ายนะครับก็คือสี สีเนี่ยเป็น ทัศนธาตุที่มีลักษณะทุกอย่างนะครับที่รวมกันได้ เขาเรียกว่าอะไรครบถ้วนแล้วก็แยกแยะง่ายนะครับ โดยเฉพาะเราจะใช้ความเข้มของสีหรือ หรือ การ แบ่งโทนสีนะครับโทนสีแน่นอนครับสีมีสองโทนก็คือโทนร้อนและโทนเย็นแล้วก็มีวงจรสีวงจรสีเนี่ยเดี๋ยวพี่หนึ่ง ก็จะสอนแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่วันนี้เราให้รู้จักก่อนสีนะครับ อ่าแน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าสีเนี่ย อ่า เราทำอะไรได้บ้างนะครับสีแน่นอนมี อ่าโทนร้อนโทนเย็นแล้วก็มีสีในวงจรสีอยู่อีกซึ่งจะฝึกผสมสี แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับถ้าเราเอาทัศนธาตุทั้งหมดมาใช้สี ขออนุญาตใช้ปากกานะครับหมึกซึมนะครับเพราะว่ามันแบ่งสีง่ายนะครับ เราลองดูนะครับเราแยกแยะได้นะครับเราลองจุดด้วยสีแดง นะครับจุดด้วยสีแดง อ่า ถ้าไม่มีสีเมจิกนักเรียนใช้สีไม้หรือคนที่ทดลองนะครับใช้สีไม้ก็ได้จุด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 เข้าไปจุดเข้าไป อ่า ให้เต็มพื้นที่นะครับจุดให้เต็มพื้นที่ ครับเป็นยังไงครับทัศนธาตุ ทั้งหมดห้านะครับห้าอย่างนะครับจำให้ได้ นะครับหนึ่งอะไรครับหนึ่ง อ่าจุดถูกต้องครับสอง เส้นครับถูกต้องครับ สามอะไรครับสาม อ่าต่อให้โทรครับสามอะไรครับ น้ำหนักนะครับน้ำหนักหรือแสงเงานั่นเอง นะครับ อ่าต่อไปครับสี่ สี่อะไรครับ อ๋อพื้นผิวถูกต้องครับพื้นผิวอย่าลืมแยกแยะให้ถูกนะครับ ระหว่างพื้นผิวที่อ่อนนุ่มกับพื้นผิวที่นักเรียนไม่อยากสัมผัสเช่นหนามทุเรียนแบบนี้ หนามหนามทุเรียนกับไอ้พวกอ่าผิวของกระต่ายขนนุ่มๆนะครับหมาลูกหมาตัวเล็กๆนะครับกับทุเรียน หรือ พื้นผิวของขนุนอะไรแบบนี้ <laughs> บางคนบอกว่าเออ อ่าพื้นผิวของ อ่า ลูกขนุน เอามาเปรียบเทียบกับคน <laughs> นะครับบางคนบอกว่าเนี่ยของผมมีหนามหนุนอยู่ที่ที่ก้นนะครับไอ้นั้นมันพื้นผิว ลักษณะที่คล้ายกันนะครับแล้วพื้นผิวยังยังมีอีกนะครับที่มนุษย์สร้างขึ้นก็จะมีและสุดท้ายนะครับก็คือสุดท้ายเลยก็คือ ทัศนธาตุตัวสุดท้ายก็คือสีซึ่งสีนี่ละเอียดมากแล้วก็งานศิลปะเนี่ยจะสวยงามมากถ้าใช้สีให้เป็นนะครับก็ฝากพวกเราด้วยฝึกมานะครับโดยเฉพาะนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งชุมพล ของครูพี่หนึ่งก็ให้ฝึก นะครับฝึกเกี่ยวกับการวาดภาพมา ฝึกตามขั้นตอนที่ครูพี่หนึ่งบอกนะครับแล้วก็เอามาดู นะครับส่วนคลิปต่อๆไป ก็คงจะได้เจอกันสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดผิดพลาดหรือมีอะไรที่ ไม่ ไม่ถูกใจหรืออยากให้เพิ่มเติมอะไรก็ให้คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับมาคุยกันนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามปรับปรุงก็ หวังว่าคงจะพอใจส่วนตรงนี้ ชื่อช่องยังไม่ได้ตั้งนะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่ง เพิ่งเป็นคลิปแรกเพราะนั้นเดี๋ยวช่วยกันเรานึกก็ได้ว่าจะเราจะใช้ชื่อช่องอะไรเพื่อจะได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็คุยใครมีอะไรมาเสริมอะไรกันนะครับสำหรับวันนี้คงจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ